ถ้าไม่ลองไม่รู้ ทดเวลาโม้ไปเลยครับ2 นาที
ได้เลยได้เลยได้เลย
กันมาอย่างนี้เลยนะครับกันมาอย่างนี้
ถ้าแนววัยรุ่นจะเป็น L L บวก S
จริงเปล่าครับได้ถามยัง
เรารู้จากหัวหน้าลักษณะอย่างนี้
อาจารย์อ้อนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนแล้วครับตอนนี้เป็นวัยร่วงแล้วนะครับเลยมาแล้ว
ดีไซเนอร์ว่า
<laughs> ดีไซเนอร์แล้วก็รู้ใจของวัยรุ่นอีกสมัยนี้กับสมัยโน้นมันต่างกันนะอาจารย์อ้อน
ต่างดีไซเนอร์คือ L บวก
จิตใจของรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะอาจารย์อ้อนสมัยก่อนอาจารย์อ้อนเลี้ยงควาย
S ไม่เหมือน ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เลี้ยงควายแล้ว
สมัยนี้เลี้ยงอะไรไอ้นาย
ไม่รู้อะ
เลี้ยงอะไรนะ
เลี้
เลี้ยงโทรศัพท์มือถือ
ยงโทรศัพท์มือถือก็จะก้มหน้าสังคมก้มหน้าเขาจะกดอย่างเดียวเขาจะกดอย่างเดียว
ก้มหน้าเลี้ยงสังคมก้มหน้าครับ
แต่ก่อนอาจารย์อ้อนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะไปอยู่ในทุ่งท่าทุ่งนา
ใช่ครับ อยู่ในทุ่งนา
โทรศัพท์ก็ไม่มีกับเขา
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยใช้หรอกโทรศัพท์เป็นไงก็จะไม่เห็นเดี๋ยวนี้ก็ยังกดไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเล่นไม่ได้ไม่เป็น
ครับกดไม่เป็นเลยเล่นไม่เป็นเลยนะครับเพียงแต่โทรเข้าโทรออกแค่นั้นเอง
เลยไม่อยาก ได้จะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
แค่นั้นแหละเล่นอะไรก็ไม่เป็นเล่นเฟซเล่นไลน์ก็ไม่มีกับเขา
ครับนิสัยตะออนดีหน้าใสไปเมน
ครับ แต่อยู่ใน <laughs> YouTube มีนะครับอาจารย์อ้อนกันงานะครับเข้าไปติดตามนะครับอจุดอ้อนกันงาช่างหล่อ
ออ้อนจุด ครับผมมี
ครับเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็จะเห็นความฮามันจะบังเกิดเลยครับอยู่ตรงนี้
อยู่ใน YouTube เวลากดเข้าไปแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วย
สับตะไคร้ด้วยนะครับสับตะไคร้
ปัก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  ไม่ใช่ M16 นะ
ตะไคร้ สับตะไคร้
ไม่ใช่ M16 นะ
สับตะไคร้เอาบอกวิชาการหน่อยตรงนี้โอ้ยมัวแตะคุยมัวแตะโม
นี่โกน L บวก M L บวก M
ไม่ใช่สมรักคำสิงนะครับ
ครับพาเพื่อนไปเที่ยว
ไม่ได้โม้
พาเพื่อนไปเที่ยวแต่ก็หาวางแผนกับเมียอย่างดีให้กินยา5 เม็ดตอนแรก
อย่าไปพูดพาดพิงคนอื่นนะเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงเราก็ไม่รู้
เพลงเรื่องของเพลง
อันนั้นข่าวหรือไง
เพลงครับ
อ๋อเพลงเอาโอเค
วางแผนว่าเฮ้ยเขาทรายวางสัก5 เม็ดเป็นยังไงเมียจะได้นอนหลับยานอนหลับ
ยานอนหลับใช่ไหม
มันไม่หลับไปสิเอา5 เม็ดไปเลย
เขาจะแย่เอาจริงนะ
แล้วก็เป็นเรื่องของเพลงของสมรักคำสิงห์
เรื่องเพลงอ๋อมีเพลงอยู่ใช่ไหมเพลงแบบนี้
มีเพลงอยู่เพลงแบบนี้
ว่าจะหนีไปเที่ยว
ครับว่าจะหนีไปเที่ยว
อันนี้เรียบร้อยอย่างท่านนี้
เสร็จแล้วครับเนี่ย
เอาเช็คไงเช็ค
วิธี เช็ค
retest retouch
เซ็ต
มีการเช็คเช็ค
retest retouch ดู
ด้านหน้าด้านหลังด้านอะไรเงี้ย
เอานามาให้ดา
กึบด้านหน้าให้ดาหน่อยนึง
กึบด้านหน้าให้ดานั่นเห็นไหมล่ะ นั่น
พอบอกกึบด้านหน้าให้ดา
เห็นไหมล่ะใช้อย่างนี้เลยใช่ไหมกึบด้านหน้าใช้ตัวไหนใช้กรรไกรเลยไหม
เขาก็บอก ไม่ ใช่
โอ้โหไก่เกิดข่าวไก่พูด
ไม่ใช่
ได้กรรไกรไปแชร์หน่อยนะไปโพสต์หน่อยไปแชร์หน่อย
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
นี่ครับ
ปึ๊ก
กึบด้านหน้ากึบอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเป็นการทรมานหรือเปล่าเนี่ยทรมานเกษาเนี่ย
เพราะเราดู ไม่ เราดูให้มันให้ดูจากมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้นี่มุมสองข้าง
เพื่อไม่เท่ากันหรือไงหรือให้เท่ากัน
ใช่เพื่อให้มันได้ balance กัน
ให้ balance กันใช่ไหม
ครับให้มัน
ถ้ามันไม่เท่ากันนี่ตาเอกตาเอียงนะเสียชื่อแล้วนะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ครับต้องฝึกเอานะครับของอาจารย์อ้อนตรงไม่ตรงก็ค่อยว่ากันนะครับผมแต่ทำตามประมาณเอา
ตรง ประมาณว่านี่ดูนะฮะ
ได้อยู่คืออยู่ครับแต่อย่างนี้ไม่เสียชื่อช่างแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นไหมครับ แล้วก็แต่งนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย
ไอ้ลูกหลานวัยรุ่นเขาก็เครียดเขาก็กลัวอยู่นะเขาก็เครียดว่าเอ้ยมันจะได้ดีหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์อ้อนเนี่ย
ติดอะไรก็ไม่รู้ ดี
เรียบร้อยยังอาจารย์อ้อน
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับดูนะครับ
ไม่มีสะดุดเลย
ดูวิธีกันนะครับเนี่ยก็เราก็ดึงหนังนี่ขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
ลากโค้งมาตามจรอย่างนี้นี่
ครับ
สมมุติว่าจรจะให้จรยาวเราก็ดึงจรมาอย่างนี้นี่
โอ้คมมากเลยครับ คมมาก ครับ
ดึงมาตรงนี้ก็เหมือนกันจะให้จรยาวอย่างนี้เราก็ดึงจรมา
ครับ เราต้องให้ตึงนะต้องให้ตึงนะครับ
ดึงมา ครับต้องให้มือแตะหนังให้ตึงแล้วตรงข้างหูนี่ก็เอามือดึงหูแล้วก็เอานิ้วมือเขี่ยอย่างนี้ดูนะฮะเนี่ย
ต้องให้ตึง ครับ
ไม่ให้มีเลือดแล้วก็ไม่ให้มีบาดแผลแล้วก็ให้ขนขาด
ครับ
นี่นะครับวิธีของเขาทางด้านนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ดึงยาวมาเลยปื๊ด ปื๊ดดูนะครับปื๊ด แล้วก็โกนขนอ่อนอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ รูปตัวยู
ครับ
ดึงยาวๆปื๊ด ดูนะฮะ ขนอ่อนนี่จะขาดหมดเลยเห็นไหมครับ ดูขนที่ออกตามคอนี่ครับนี่ดูครับนี่
ครับ
ดูขนนี่ครับนี่ความคมนี่คนที่โดนนั่งกันไม่มีความรู้สึกนะครับ
โอ้
เรามาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ดูนะฮะ
สุดยอดครับ อันนี้มีโกนดีจริงๆนะครับดีจริงๆนะครับ
ดีจริงๆดูขนดูขนนี่เห็นไหมเห็นไหมครับขนออกมาเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับมีโกนดีจริง
คือคมนี่ความคมนี่ดูขนเล็กๆนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ
ครับ
ออกมาเป็นกระจุกกระจุกเลย
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะครับดันมือขึ้นไปกันเป็นรูปตัวเอสเนี่ย เอาจอนยาวๆลงมาเลยนี่ปื๊ดดึงยาวๆมาเลยนี่เห็นไหมครับ
โอเคเลยครับนี่ครับ
ปื๊ด
ตอนยาวแล้วสับตรงนี้
ครับฝั่งนี้มาอีกกึก
สับด้านนี้ ครับ
กึกแล้วก็ลากยาวมา
ก่อน
ด้านหน้านี่เราเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วนะครับดูนะครับ
ครับด้านหน้านะครับ
เฉพาะด้านหน้าเนี่ยเรากึบเสมอคิ้วใช้กรรไกรเลยครับ
ใช้กรรไกรเลยนะ ไล่กรรไกรถ้าใช้แบตเตอรี่ล่ะ
ถ้าเราใช้ ไม่เท่ากันผมเขาหยิกขอด
ไม่เท่า อ๋อถ้าผมแบบนี้จะต้องใช้กรรไกรเนาะ
ครับผมเขาหยิกขอดดูนะครับนี่ตัดเสร็จแล้วครับรองทรงต่ำนี่
ครับ โอ้โหลองทรงต่ำเลยนะ
เพราะว่าตอนแรกมันเป็น
ทรงอลังการเดี๋ยวจะต้อง
ทรงอลังการครับ
อลังการมากเลยครับงดงามมากเลยครับ
ครับรองทรงต่ำ
เป็นช่อขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ย
ครับนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เสร็จแล้วครับดูนะครับสวัสดีครับตอนนี้ดูว่าผมเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
โอ้โหสุดยอด ผมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
รองทรงต่ำนี่จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบจากบ้านขามใต้นะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ วัดจากคิ้วขึ้นมามุมหน้าผาก แล้วเราก็กันถ้าจะกัน
กันนี้โม้ไม่ได้นะกันเนี่ย
เป็นตัวเอสครับดูอย่างเดียวให้ดูอย่างเดียว
ครับ
มือต้องเบา
ครับ
โค้งตามเป็นตัวเอสคำว่าตัวเอสยังไงเอสใหญ่เอสน้อยก็ได้หมดเลยครับ
ครับ
ดูครับดูลากเบาๆ ดึงจอนให้สวยๆโค้งตามใบหู
ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
ให้ดูชัดๆเลย
ให้ดูชัดๆเลย
เบาๆนะลากเบาๆอย่างนี้
เบาๆลากเบาๆตัดเหลี่ยมตรงนี้
ฝั่งนี้จะยากที่สุดตรงนี้
ตัด
จะยากที่สุดทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ครับ ตรงนี้ทำไม่เคลียร์นะบางทีคนไม่เข้าใจครับ
ลากเบาๆไม่เข้าใจต้องวางอย่างนี้ก่อน
ต้องวางอย่างนี้ก่อนนะครับต้องวางอย่างนี้ก่อน
พอได้เส้นกึกแล้วเราก็เอาปลายมีดเขี่ยตามเส้น
โอเคอย่างเงี้ยเข้าใจ
แล้วมาดูกันดูฝั่งซ้าย เช่นเดียวกัน
ดูด้านนี้นะครับดูด้านนี้
ให้ ฝั่งนู้นอย่างไรฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
วัดก่อนคิ้วมัน
เว้นแต่คนตาเอียงนะ
ครับ
เว้นแต่คนตาเอียงเว้นแต่คนหูเอียงหัวเอียง
ครับ ครับ
ครับถ้าไม่งั้นจะไม่เท่ากันนะ
โค้ง เป็นรูปตัว L รูปตัว S ถ้าตัว L เป็นเหลี่ยม
ไม่ได้ฝั่งโน้นเป็นตัว S ฝั่งนี้เป็นตัว L ทำไงอาจารย์นนท์
เราก็กลับมาแก้ไขได้
กับแก้ไขบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่ใช่แขกกลับนะเราเดินกลับมา
พอเดินกลับมาแล้วมาแก้ไข
ครับผม
แขกก็จะคิดในใจแล้วตอนนี้หลับตาแล้วก็บอก
ดูความสัมผัสดูระบบสัมผัส
อย่านะอย่า
ตรงนี้โค้งตามหูเนี่ยใช้ปลายมีดแจ๊ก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 หน่อยหนึ่งแล้วยกศอกขึ้นนิดนึงยกอย่างนี้
โค้งตามหูเลย ครับ
แล้วแขกที่โดนสัมผัสอ่ะจะนิ่ม
นิ่มมากเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราว่านิ่มคนเดียวเราต้องถามแขกด้วย
แขกต้องนิ่มด้วยนะครับ
คือเขาจะ
ไม่ใช่นิ่มแต่เรา
ถ้าเราไปกันให้เขามีแผลบาดแผลมากเขาก็จะดุ
เขาจะดุอะไรเขาไม่พอใจแล้วทีหลังเขาจะไม่มาตัดกับเรา
ตัด ไม่เข้าสเปค พูดมากเขาก็ยังดุว่าเราพูดมาก
ครับ
คนนี้แขกไม่ใช่ธรรมดา
เราพูดมากจริงๆไหมครับถามจริง
จริง
เราเป็นคนพูดมากหรือเปล่า
ครับพูดมาก
ถ้าจะให้ขึ้นเวทีพูดได้ไหมครับ
ได้
ถ้าอย่าไม่โจมตีคนอื่นได้ไหม
ได้
เพราะ
พูดใครก็พูดได้ แต่ว่าพูดแล้ว
ครับ
ฟัง
มันมีคนฟังไหม
พูดแล้วไปพูดไปโจมตีคนอื่นเนี่ย
ไม่พูดแล้วมีคนฟังท่านไหม
ใช่ ท่านพูดแล้วคนจะฟังท่านไหมล่ะ
พูดแล้วต้องให้เขาฟังเองนะ
ใช่
ผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปี61หมามาดูผมก็ไม่มากมีตัวเดียวไอ้หลงครับ
ครับ หมาผมมีไม่มาก
ผมมีหมาตัวเดียว
ครับเรื่องจริงครับ
ครับ
ครับเรื่องจริง
ผมทำมา2 ปีแล้วนะครับ YouTube นี่แต่ว่าที่เขาตินะผมไม่ได้เครียดเขาหรอกแต่ก่อติเพื่อก่อ
ครับ2 ปีแล้วนะครับ โกรธไหมครับถามจริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหมเครียดไหมครับ
ไม่โกรธไม่เครียด ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับ
ถ้าไม่งั้นกันไม่ได้นะเนี่ย
ถือว่าดี ฮะ
ไม่งั้นกันไม่ได้นะถ้าโกรธถ้าเครียดอ่ะ
ไม่ได้ต้องทำให้ดี
ไม่ได้นะนี่มือละเอียดมากเลยครับนี่การละเอียดมากเราค่อยๆทำ
เราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำครับ ตีเพื่อก่อเขาเรียกตีเพื่อก่อ
ค่อยๆทำ ติเพื่อก่อ
ครับ
ยอเพื่อทำลาย
ยอเพื่อทำลาย
ใช่
สร้างความชิบหายคือทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
<laughs> เราไม่ทำใช่ไหม
เราไม่ทำครับเราไม่
เราไม่ทำนะครับผม
นี่พูดดีนะ
พูดดีวันนี้พูดดีครับพูดดี
เดี๋ยวนอนลงโกนหนวดก่อนเดี๋ยว
ครับโกนหนวดด้วยนะครับโกนหนวดให้ดู
ครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูครับอย่างดีเลย
ครับโกนหนวด ด้านไหนครับโกนหนวด
ก่อนจะโกนหนวดนี่เราต้องใช้สบู่หรือ
ใช้สบู่
นี่อย่างนี้ทาก่อน
แล้วเวลาให้เขานอนเนี่ยยังนอนอย่างนี้ได้ไหมหรือหัว
ได้ครับต้องให้แงนขึ้นอย่างนี้แหละโกนง่ายครับมันจะโกนเขาง่ายโกนเขาได้ง่ายมาก
ต้องให้แหงนอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อมันจะง่ายเนาะ
ทาโฟมกับหนวดนี่อย่างนี้นี่ไม่ต้องปล่อยธรรมชาติปล่อยบอกเขาปล่อยปากธรรมชาติ
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะลุกเข้าไปในปาก
ต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอย่างนี้เลย ดูนะครับยืนฝั่งขวาโกนหนวดนะครับ
ต้องยืนฝั่งขวาของลูกค้านะครับโกนหนวด
ขวาโกนหนวด แล้วก็ยืนฝั่งซ้ายโกนเครา
ครับ เป็นสูตรเลยใช่ไหมนี่เป็นสูตร
แต่เป็นสูตรเลยครับสูตรคูณเลย
จะมีไหมคนมาอยู่ด้านนี้เพื่อโกนหนวดมีไหมครับ
อาจจะมีคนที่ทำฉีกแนว
คนที่ถนัดมือซ้ายอ่ะ
ครับคนถนัดมือซ้ายครับ
เอาโอเคนะจริงนะครับอันนี้ต้องคนถนัดมือซ้ายจะต้องย้าย
ครับ คนถนัดมือซ้าย ยืนกลับทางกัน
ครับ ถ้าคนถนัดมือขวาก็ต้องด้านนี้อยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ยืนฝั่งขวาของแขก
ครับ ใช่
ครับ นั่นแหละเอาสาระตรงนั้นแหละ
เอาสาระตรงนี้เนาะ
ครับ การจับมีดโกนมีเหมือนกันหมดทีนี้เรามายืนฝั่งซ้ายของแขกเราโกนเครา
โกนเคราจะอยู่ด้านนี้นะครับโกนเครา
ครับดูนะครับเราลากจากโครงกราจากโครงของคางเนี่ยยาวมาฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเลยดูนะฮะ
ครับ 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 วันนี้เอาสาระล้วนๆเลยนะครับ
ครับอันนี้ดูวิธีทำ
อันนี้เอาสาระล้วนๆเลย
ไม่พูดผมจะไม่พูดผมจะไม่พูด
ไม่ต้องพูดมาก
ดูอย่างเดียว
ไม่ต้องพูดมากเลยนะอาจารย์นนท์ไม่พูดนะ
ออนฟังเพลง
ครับอาจารย์นนท์ไม่พูดนะครับ
ยืนข้างด้านหลังนี่โกนริมฝีปาก
เอาหัวของแขกมาชนกับท้องของอาจารย์อ้อน
ใช่อย่างนี้แหละครับเนี่ย
อย่างนี้เลยจะง่ายขึ้นไหม
มันใกล้ดี
เพลงนี้นะครับวันนี้เพลงนี้เลยนะสุดยอดเลยนะชวนน้องมาดันนะขอบคุณท่านดีเจหมาหนองคายที่ผลิตเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมต้องขอบคุณมากๆชวนน้องมาดัน
ครับ
เพลงโปรดของอาจารย์อ้อนแหละครับ
ครับชอบมากครับ
จวดจวด แล้วทำไงต่อครับนี้นี่โกนเรียบร้อย
เอาแป้งมาทาแล้วโกนหนวดกันหน้าทาอย่างนี้
แป้งมาทานะครับ ใช้แป้งทานะครับใช้แป้งทา
ครับ
ใช้แป้งทาแล้วก็กันหน้า
ครับ กันหน้าก็เช่นเดียวกันโกนโหนกแก้มก่อน
โกนโหนกแก้มนะครับ
ครับ เบาๆลากเบาๆ
ขูดเบาๆนะครับขูดเบาๆ
แตะมือแตะหนังให้ตึง
ครับต้องตึงด้วยนะนี้ต้องตึงด้วย
ครับถ้าหนังไม่ตึงมันจะหนังจะย่นมันจะดึงมีดไม่เดิน
โอ้ GP นี้ยาวมากเลยครับ
ครับขนหูก็ตึงหน่อย
21 นาที 54 22นาทีแล้วเนี่ย
ครับผม อันนี้ทำให้ละเอียดทำให้ดูละเอียด
แบบละเอียดเลยนะครับ
ถ้าไม่ดีผมขอตัดนิดนึงครับ
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับจานอน
นั่นนะครับนั่นแหละผมไม่พูดหรอกครับ
ครับ
ผมก็ใช้ตัวนี้
Gillette London Bridge นะครับสุดยอดมากคมมากเลยนะครับ
เลยครับ ครับ 130 บาทถึง150 บาท
โอ้โห100 ใบนะครับรหัสครึ่งก็เป็น200
ผมใช้มาตั้ง
ใบอะ
ผมใช้มาตั้งแต่ปี48
เยอะมากเลยนะในนี้เยอะมากเลยแล้วคมมากเลยแล้ว
ครับ
การกันการโกนนี้จะไม่มีสะดุดเลยนะต้องยอมรับเลยเนาะ
ตามท้องตลาดมีเยอะแยะแต่เพียงแต่ซื้อตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยในตัวจังหวัด
ครับ ครับ ครับก็มีไลน์สั่งซื้อได้นะครับอยู่ด้านล่างครับทักไลน์ไปเลยนะครับ
ครับผม
บริษัทอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ ครับ เสร็จหรือยังครับอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้วครับนี่
ตัดขนจมูกนะครับต้องมีการ
ตัดให้เกลี้ยงอย่างเงี้ยนี่
ให้ลูกค้าสั่งออกไหมหมายถึง
ให้กันไกล ไม่
หายใจกระทุ้งออก
เอาแต่เส้นที่มันแหลมออกมา ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ทีนี้ก็สัมภาษณ์เลยครับ สัมภาษณ์ลูกค้าเลยครับ
ครับ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับนายแบบมีความรู้สึกยังไงครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
สัมภาษณ์เลย
ฮะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคนตัด
ครับ
เดี๋ยว
พูดจากใจเลยนะครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออเคสนี้ให้100เลย
ให้100%
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห อาจารย์อ้อนโอ้โหสุดยอดมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับทรงในแบบทรงในแบบ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณในแบบครับ
และขอบคุณนายแบบครับธน
ให้เต็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พล มีโค
สวัสดี
มีอะไร
คนรอ
คนหล่อนะครับนี่ครับ
ดูภาพที่ตัดเสร็จ
ครับโอเคเลย โอเคเลย
ชื่อ
ฮะ
ธนพลมีโคครับใช่ชื่อจริงไหม
ใช่ครับผม
ใช่
เนี่ยของจริงเลยนะ
อยู่กรุงเทพมาตลอด30 ปี
อ๋อแต่บ้านจริงๆอยู่ที่มหานครดงใหญ่เนาะ เราคนมหานครดงใหญ่แล้วมาเจอกันกับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ